ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคล หรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า เฒ่าสมผู้ที่ออกมาหาของป่าพร้อมกับลูกชายก่อนที่แกจะได้มานั่งพักเหนื่อยแต่แล้วสายลมก็ได้พัดผ่าบางอย่างมาด้วยนั่นก็คือหมอกและควันไฟโอ้ยใครมันมาเผาหญ้าเผาป่าแถวนี้วะเนี่ยเดี๋ยวไฟก็ไหม้ลามป่าหรอกพูดจบเฒ่าสมก็ได้ลุกขึ้นไปมองหาต้นตอของควันไฟนี้แต่แล้วก็ต้องมีบางอย่างที่ทำให้แกต้องประหลาดใจนั่นก็คือก้อนหินที่ได้ถูกนำมาซ้อนทับกันเอาไว้ใครมันมาทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เหมือนกับว่าเฒ่าสมที่คุ้นเคยในพื้นที่ได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปก่อนที่แกจะได้ยืนพิจารณาอยู่สักพักหลังจากนั้นแกก็ได้เดินเข้าไปหากองก้อนหินพวกนั้นโดยที่แกไม่ได้สังเกตว่ามีหมอกควันเพิ่มขึ้นมาก่อนที่หมอกควันนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเฒ่าสมเหลือแค่เพียงผ้าขาวม้าที่แกเอาไว้ใช้เช็ดเหงื่อเช็ดไคล และดูเหมือนว่ากองหินที่ดูผิดปกติจะค่อยๆเลือนหายไป ไม่นานนักลูกชายของเฒ่าสมที่ชื่อว่าเอทันซึ่งหน้าตาของมันก็ไม่ค่อยทันสมัยได้เดินมาพบถุงที่เก็บของป่าจากนั้นก็ได้เดินมาพบกับผ้าขาวม้าผืนที่แกใช้อยู่ประจำเปรียบเสมือนของที่เฒ่าสมรักไม่ยอมให้ห่างตัวพ่อพ่ออยู่ไหนเรียกอยู่ได้สักพักก็ยังไม่มีวี่แววของเฒ่าสมก่อนที่ไอ้ถันจะได้ตัดสินใจกลับบ้านเพื่อไปตามหาคนมาช่วยรอข้าก่อนนะพ่ออย่าเพิ่งเป็นไรไปนะ และคำพูดของไอ้ถันลูกชายของเฒ่าสมก็เหมือนว่าจะถูกรับรู้เพียงแต่ไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้เหมือนกับถูกปิดปากเอาไว้ส่วนอีกด้านก็เหมือนว่าพรางตาไม่ให้มองเห็น เป็นอะไรเลยไอ้ถันหน้าตาตื่นเชียวแล้วพ่อเองไปไหนซะล่ะฮะข้าก็หาไม่เจอจะแม่รีบมาแจ้งข่าวจะได้ตามคนไปช่วยกันตามหานี่แหละในขณะที่ทั้งสองคุยกันไอ้สมหน้าก็ได้เดินผ่านมาพอดีได้ยินว่าอะไรให้หายนะก็ตาสมนะสิไปหาของป่ากับข้าแล้วก็หายตัวไปเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวข้าไปตามพี่สมถึกมาช่วยหาก็แล้วกันนะไม่นานนะแก๊งสามสมพร้อมอุปกรณ์ช่วยค้นหาก็ได้มากันครบเอ็งมาช่วยข้าตามหาก็ดีแล้วข้าจนปัญญาแล้วเนี่ยไม่รู้แกหายไปไหน ก็นั่นนะสิตาสมแกเก่งยิ่งกว่าอะไร ข้าว่าหลับตาเดินยังได้เลยบ้างในป่าเนี่ยหลังจากที่ได้ซักซ้อมแผนการค้นหาเฒ่าสมแล้วพี่สมถึกก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้ยไอ้สมหน้าเอ็งเฝ้าฐานที่มั่นไว้แล้วกันนะอยู่นี่นะเว้ยอย่าไปไหนพวกพี่ไปกันเถอะข้าไม่เป็นไรหรอกอยู่ที่นี่แหละและเมื่อต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปค้นหาเฒ่าสมเหลือแค่เพียงไอ้สมหน้าที่เฝ้าฐานที่มั่นก่อนที่มันจะได้หันไปเห็นอะไรบางอย่างนั่นก็คือกองก้อนหินใครเอาก้อนหินมาเรียงเล่นวะพูดจบมันก็ได้เดินเข้าไปหาพร้อมกับได้กระทำการอะไรบางอย่างอย่างนี้มันต้องโบกกองหินที่ตั้งอยู่ของมันดีๆก็ต้องถูกทำลายโดยไอ้สมหน้าและหมอกควันประหลาดก็ได้พาเฒ่าสมกลับมาอีกครั้งเอ้ยนั่นมันลุงสมนี่หว่าแล้วแกจะเดินไปที่ไหนนั่นน่ะด้วยความสงสัยไอ้สมหน้าก็ได้เดินตามเฒ่าสมไปเหลือแค่เพียงคบไฟที่ได้ถูกปักเอาไว้โอ้ยไอ้สมหน้าหาเรื่องอีกแล้วนั่นน่ะสิลูกพี่อีกคนยังหาไม่เจอไอ้นี่ก็หายไปอีกข้าชักใจคอไม่ค่อยดีแล้วสิรีบไปหาลุงแหบกันเถอะ หลังจากนั้นคณะสำรวจก็ได้หยุดการค้นหามุ่งหน้าไปที่บ้านของลุงแหบนั่นก็คือที่วัดยกขโยงกันมาทำไมเหรอไอ้สมถึกฮะ ก็พ่อข้านะสิหายไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วและไอ้สมหน้ามันก็หายไปอีกคนด้วยนะลุงแหบอย่างนี้ไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทีแล้วเดี๋ยวข้าจะไปแจ้งหลวงพี่ก่อนนะพวกเอ็งไปกันก่อนเลยและก็เหมือนหลวงพี่ได้ยินสิ่งที่ทุกคนพูดกันเอ้าอาจารย์กระผมว่าจะไปตามอยู่นี่แหละไม่เป็นไรหรอกโยมแฮบถึงเวลาก็ได้กลับมาเองละหลังจากที่ได้พูดปริศนาธรรมเอาไว้พระอาจารย์ใจก็ได้เดินจากไปหรือว่าหลวงพี่จะเห็นอะไรไอ้จุกเว้ยงานนี้ต้องได้พึ่งเองแล้วละพูดจบเด็กปริศนาที่ชื่อว่าไอ้จุกก็ได้โผล่ออกมารบกวนเองช่วยไปดูให้หน่อยนะยังไงรีบกลับมาแจ้งข่าวข้าด้วยจากนั้นเด็กปริศนาหรือว่ากุมารทองก็ได้หายตัวไปก่อนที่จะได้ใช้สัญชาตญาณหรือว่าคุณสมบัติของผีเข้าค้นหาที่หมายต้องสงสัยและเหมือนว่าเจ้าบ้านก็ได้เตรียมการต้อนรับเหมือนกับรู้ว่ากำลังจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานี่มันที่ของข้าใครหน้าไหนก็ห้ามมาเหยียบไม่เชื่อเองก็เข้ามาสิไอ้หนู และเมื่อถูกท้าทายมีหรือว่าเจ้าเด็กผีกุมารทองจะยอมมันรีบเดินหน้าบุกหวังที่จะเข้าประตูไปแต่การบุกของมันก็ถูกสกัดด้วยก้อนหินก่อนที่จะได้ล้มหัวทิ่มซึ่งดูได้จากภาพรีเพย์หรือว่า VAR เมื่อการล้มยังไม่เป็นท่าของกองหน้าอย่างกุมารทองซึ่งก็กองอยู่ตรงหน้าของเจ้าบ้านเหมือนกับลูกบอลที่ตั้งรอให้เตะฟรีคิก การใช้ปลายเท้าเสยเข้าปลายคางเบาๆก็ทำให้เจ้ากุมารทองถึงกับนอนแน่นิ่งก่อนที่จะได้วาร์ปหรือว่า teleport กลับมาที่หน้าของลุงแหบตามเดิมท่าทางจะโดนของหนักมานะเนี่ยไอ้จุกเอ้ยอย่างนี้ต้องให้หลวงพี่ช่วยแล้วล่ะพูดจบลุงแหบก็ได้มาโผล่ที่หน้ากุฏิของพระอาจารย์สมใจ ในขณะที่พี่สมถึกและไอ้สมตุ๋ยก็ได้ออกตามหาไอ้สมตุ๋ยข้าอยู่ตรงนี้โว้ยไม่มีประโยชน์หรอกข้าลองแล้วข้างงไปหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้าก็ไม่แน่ใจนะตอนที่ข้ามาเก็บของป่าข้าเผลอไปเตะก้อนหินอะไรก็ไม่รู้เห็นมันวางเรียงกันอยู่จากนั้นข้าก็เห็นควันแล้วก็มาอยู่อย่างนี้แหละของลุงไม่ได้ตั้งใจแต่ข้านี่สิ อาจารย์นิมนต์ขอรับแต่แล้วคนที่ออกมาจากกุฏิทรงมินิมอนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือไอ้ขวดเด็กวัดหลวงพี่แกออกไปข้างนอกละลุงแหบมีอะไรให้ข้าช่วยบอกได้นะ งานนี้หลวงพี่รับจบอีกแล้วล่ะสิท่าเหมือนว่าลุงแหบนั้นรู้ว่าหลวงพี่หรือพระอาจารย์สมใจจะได้มาปรากฏที่นี่ และเจ้าบ้านอย่างคนตัวยักษ์ก็ได้โผล่มาอีกครั้งก่อนที่มันจะได้นั่งลงต่อหน้าของพระอาจารย์สมใจไม่รู้ว่าสองคนนั้นไปทำอะไรให้โยมโกรธเหรอละเว้นกันไม่ได้หรือไงโยมสองคนนั้นมันผิดที่ผิดทางเองข้าช่วยไม่ได้และเมื่อคนตัวยักษ์ได้พูดมาอย่างนั้นพระอาจารย์สมใจจึงได้หันไปมองอาตมาขอบิณฑบาตนะคำพูดที่สุดแสนจะธรรมดาของพระอาจารย์สมใจกลับทำให้คนตัวยักษ์ถึงกับตกตะลึงและการได้เงยหน้าขึ้นไปมองพระอาจารย์สมใจที่มีร่างกายใหญ่กว่าตนจากที่เคยมั่นหน้าก็ทำให้หน้าถอดสีก่อนที่จะได้ยินคำพูดของพระอาจารย์สมใจที่ว่าเหนือฟ้านั้นยังมีฟ้านะโยมใต้ฟ้าเดียวกันอะไรที่ให้ได้ก็ให้กันเถอะและดูเหมือนว่าเจ้าคนตัวยักษ์ยังมีสัมมาทิฏฐิอยู่บ้างมันรีบก้มลงกราบต่อหน้าของพระอาจารย์สมใจก่อนที่จะได้พูดออกมาว่าแต่คนพวกนี้ไม่เคยขอข้าซ้ำยังทำผิดที่ผิดทางต่อไปในที่ของข้าจะทำอะไรให้เรียกเขาว่าเจ้าพ่อเขาแดงพูดจบชายร่างยักษ์หรือว่าเจ้าพ่อเขาแดงก็ได้เดินจากไปก่อนที่ไอ้สมหน้าและเท่าสมจะได้หลุดออกมาและเมื่อทั้งสองได้เห็นพระอาจารย์สมใจอยู่ตรงหน้าก็รับรู้ได้ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วก่อนที่พระอาจารย์สมใจจะได้พูดถึงเจ้าที่เจ้าทางที่ชื่อว่าเจ้าพ่อเขาแดงจากนั้นท่านก็รีบเดินกลับวัดไปนมัสการพระคุณเจ้าลูกช้างขอขมานะเจ้าพ่อเขาแดงคราวหน้าคราวหลังก็อย่าได้ทำอะไรข้านะเมื่อกี้ลุงสมว่าอะไรนะอะไรเขา ข้าชื่อเจ้าพ่อเขาแดงว่าแต่เองจะอยู่กับข้าหรือว่าจะไปฮะเสียงลึกลับที่ดังมาจากด้านหลังของไอ้สมหน้าทำให้มันรีบวิ่งหน้าตาตื่นไป ความเชื่อเรื่องของหินนอนเว็นหรือว่านอนกลางวันนั้น เปรียบเสมือนก้อนหินที่มันได้วางอยู่เฉยๆแต่ก็มีคนไปกระทำการบางอย่างกับมัน ซึ่งคนเฒ่าคนแก่ก็มักจะบอกว่ามีผีสิงสถิตอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นกุศโลบายหรือว่าอะไรกันแน่ บ้างก็ว่าทำให้เป็นเหมือนเจดีย์ของคนตาย หรือในบางท้องที่ก็เป็นเหมือนคำอธิษฐานให้สำเร็จสมหวังจึงได้นำหินมาตั้งเรียงกันเอาไว้ ซึ่งเหตุผลของการจัดวางก็คิดกันไปต่างๆนานา และสิ่งที่สมควรทำนั่นก็คือหลีกหนีให้ไกล เพราะไม่แน่ว่าอาจมีบางอย่างสิงสถิตอยู่ข้างในจริงๆก็เป็นได้ หรือไม่ก็เป็นสัญลักษณ์ทางเข้าของเมืองบังบดหรือว่าเมืองลับแล ซึ่งอาจจะทำให้เดินหลงทางเหมือนกับสองคนนี้ และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เวลา 3 ทุ่มโดยประมาณ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ